หน้าที่เราคือทำอะไรใช่ไหมหนาวแล้วต้องทำยังไง ร้อนแล้วต้องทำยังไงอะไรเงี้ยหิวแล้วต้องทำยังไงอะไรเงี้ย มันก็จะปรับอีกแบบหนึ่ง ปัญหาที่มีอยู่ แต่ไม่มีปัญหาไง ใช่ไหม อาจารย์ถามเรื่อยนะนะคนโยม ชีวิตมีปัญหาหรือมีปัญหากับชีวิตกันแน่ ทั้งสองอย่าง สมน้ำหน้า ถูกแล้วแหละที่เป็นอย่างเงี้ยใช่ไหม นะชีวิตก็มีปัญหาอยู่แล้ว แถมยังมีปัญหากับชีวิตอีกเนี่ย double เลย double โง่สองเด้งเลย อมสเปรย์โตสองตัวจ่ายรอบวงนกมืดต่างหาก เออ นี่แหละส่วนมากจะเป็นอย่างเงี้ยนะ ต่อไปอย่างเงี้ยไม่มีปัญหากับชีวิต ชีวิตมันมีปัญหาอยู่แล้ว ลีลาชีวิตลีลากรรม แต่ไม่มีปัญหากับชีวิต ก็อยู่กับชีวิตใช้ชีวิตได้ใช้ชีวิตเป็นแบบมีสันติภาพ